มาสงค่า ครูซุนวู ตอน (2) ค่ะ ตอน (2) การฝึกเฮ็ดตัวทบนะครับ ตอนหนึ่งการได้เพนตอนสอง การฝึกเฮ็ดตัวทบ ทางแฮน ปุนตาการลงเข้านาเฮาคาโลฝึกไว้ นะครับเนาะ มาสงค่า ห่างแฮน ซุนจื้อ ลาดว่า กำนำ ห่างแฮน ห่างซึกหนึ่งกำไหน ตักไหลเจ้า ล่อมา เหงลำ นะเพราะเป็นก้นตัวเดียวก็ กาเหงลำ ก้นซึกหนึ่งแสน อีกป้าเข้าน้ำตั้งกินตาโต้ส่ง หนึ่งวันกว่าไรสามสิบหกลัก เพราะว่ากาเจ้าใจกว่าเจ้าใจตาเจ้าในเมืองนอกเมือง ตาเจ้าจ่ายเงินพองตัง ตาเจ้าจ่ายกาเตเม เมกุมลุมลาเครื่องเจ้าในตับซึก เครื่องเจ้าโคตื้อลู่แล้วกะหลูไลเม กาก่อยกว่าหลูไลเม เครื่องเจ้าโคตื้อกูลองลองลู่แล้วกะหลูไลเม กาเจ้าตื้อ เครื่องเจ้าโคตื้อตั้งเซงกาเจ้าจ่ายตั้งเซงหนึ่งวันใน เตเซง ตาคำสีวัด สั่งเตจังห่างแห่นซึกกว่าตึกบันไล หลู่มีไว้แห่งเงินเต็มทน ปอเตห่างแห่นซึก เมื่อตึก หลีตึกเป้ไวไว เมื่อตึกหลู่ไลห่างแห่นตึก เอาเป้ไลไวไว ปอยืดยาว เครื่องมือเครื่องใจโคตือเตทึ่ง เต ยุบยอม ย้อนเปอ เพราะว่าแห้ง เครื่องใจโคตือยุบยอมก็แห้งเจอ ก็เตหย่อนลง ลองตึกซึก ลองตึกเวง ก็เตรียมมีแห้งลองเข้าซิมเอาเนเวงก็แห้งเตรียมเป่งปอ ก็เปิดเจนั้นพอเฮาเตซิมตีเหลอเฮาไลเจ้าข้าวยามไวไวตึกไวไวซิมไวไว จังไกเตเป็นพรดี พอตึกข้าวหึงวานเมืองเตขาด ตั้งกินตั้งย่ำเตกินเตอยากเตผาน พอเครื่องมือทึ่ง เครื่องเจ้าโคตื้ออ่ำเข้มแห้งใจก็เต แห้งเตเหี่ยวยอมลง พอเงินต้องขาดกิน เจ้าจอมวานเมืองก็ตักไล วักเอา ตี อันยุบยอม เพราะว่าเฮายุบยอมย่านสู่ภายเปิ้นหู้จึงเปิ้นก็เตเข้ามาหุบเอาหุบเอาเมื่อเฮาอ่อนอ่อนและยุบยอม ก็เปิ้นฉะนั้นป้อเปิ้นยุบยอมอ่อนอ่อนเฮาก็โลเข้าหุบซิมเอาเฮาไล ป้อเฮาอ่อนอ่อนยุบยอมเปิ้นก็ฮู้เตเข้าหุบซิมเฮา เมื่อนั้น มีผู้แสนลักมอกกะหือก็เย้ามีก้นกัดแขนลักแหลมกะหือก็เย้า ลองตาเต เอาจ้ามาเป็นดี เอาปางตึกมาเป็นไผ่อ่องเป้นั่นผู้กาเตหยาบอยู่ ยามยินลอง เงือเงา ในการตึกซึกหิบเน็ตก้วยกะ อ่ำยามหันลอง ลักแหลมในการตึกซึกหึงนั้น ก็ว่าอันว่าตึกซึกเยียดยาวนั่น เป็นพรดีตาวันเมืองไหนก็ อ่ำมีมาในศึกปืนเสปอก อ่ำมีผู้อ่อนโหก็เลยเฮ็ดเสปอก เฮ็ดศึกขาวยาว ผู้อ่อนโหกัดแขนนั่นโหลได้ใจข้าวปอดหบซิมเฮาไดไว้ไว้ไว้กะหือดีกานั่น ผู้ก็ฮู้จักพรจ้า ข้าวยาว ข้าวปอดจังฮู้แต่ได้ว่าผู้ตึกซึกเฮาเจียวเย้าตัวนั่นมันคึกคำลำลองกะหือ ผู้ก็ฮู้จักลองให้จ้าซึกเสือ สั่งฮู้ถึงได้ว่าลองตึกซึก มีพร หลี สอมซึกก็กัดแขนใน อ่ำเก็บซึกซ้ำสอง อ่ำเก็บเขานำตั้งกินซ้ำสาม เพราะเขาปืนเผาเข้าตึกเย้าในจึงเขาเต อ่ำปันเชงข้าวยามเขาเต อ่ำปันเชงข้าวยามหลายๆเขาเตเข้าตึกเอาเฮาเฮาแห้งแห้ง เฮาซิมได้กำเดียว เขาเตอ่ำเอาซึกกำจอย เขาเตอ่ำเก็บเขานำตั้งกินแทง เขาเตอ่ำปล่อยข้าวยามเสียงหลายๆ ข้ามแดนดินกว่าจู้ภูเข็น กาขันข้าวยามนั่นปองว่าตันอ่อนตั้งภูเข็น อันนี้ลำลองหรือแห้งเข้าแห้งน้ำ แห้งโกนยาว เครื่องซึก ให้เอาตีเฮินมาเข้าน้ำตั้งกิน ให้เอาตีภูเข็น ป้อนนั้นจังตับซึกเข้าเตมีเข้าน้ำตั้งกินเป่งปอ ลูกตีไก่เสส่งเข้าน้ำตั้งกินในเฮ็ดเธอเยเงิน หวานเมืองยุบยอมลง ยศแห่ง เฮ็ดเธอโกนเมืองตุกขะขันใจผ่านลง แทงลองหนึ่งก็ สำตับซึกตีเหลอกาขันโคของกุนกาตั้งขายก็ตีนันเตขึ้น เฮ็ดให้การมักมี คนเมืองยอมลง ปลายเสือเหลือตั้งมักมียอมลงตับซึกซ้ำ ย้อนหรือแทง เมื่อนั้น เงินเข้านำก็เตยอมลง วานเมืองก็เตห้าม ในข้าวยามเดียวกันปอเม คนเมืองและ โคของ ก็เลยจอยกาเมกุมลุมลา ลองอันของตับซึกลูกไกวกะ ล่อมา และฉัง กาและฉัง แห้งเจอก้นซึกก็เตเฮืออ้น เหมือนหนังเสือกาบ หมากโห หมากกองปืนกลางหอก แล้ว อำนั้นก็มา ล่อต่างเจอนั้น เตมดจอม เงินตับศึก ใน หกสิบบุญ สอมซึกผู้ลักแหลม ตักเข้าหาเข้าน้ำตั้งกิน เข้าน้ำตั้งกินผู้เข็น ตาล่อหนึ่งลำในเป้งตันเข้าน้ำตั้งกินเฮา สาวลำ เยอเล่งมะเยอมะ ผู้เข็นหนึ่งถงนั่น เป้งตันเยอมะถงเฮาสาวถง ตาเตตึกหิมแหมแปดผู้เข็น ก้นตัวเก่า ก้นเฮาไผ่เฮาแต่ได้มีน้ำเจอเจ็ดจัง น้ำเจอเจ็ดจังสั่งเจ็ด จังเตเพียวมวยผู้เข็น เมื่อก้นเฮาก้นมุกจุ่มตัวเก่า ไล่ โคของผู้เข็นเฮาก็แต่ได้ แค่สู้ เอาขึ้นโคของอันยึดไล่ผู้เข็นนั่นอันซิมได้โคผู้เข็นนั่นขึ้นปันสู้ ก็เปอสั่งว่ายิบไล่สั่งว่าซิมไล่ล่อสิบลำกาสิบลำพอไหนจึง เฮาเตได้ขึ้นเอาโคของผู้เข็นขึ้นปันสู้ สู้แห้งใจก็อ่อนตั้งสุดอันอันยึดไล่ซิมไล่นั้น เตแลเอาจอมปิวเฮา ปุดแตนเป็ด จอมปิวยันสุเอาจอมปิวยันสุ ลงเผาไผ่เป็ดเอาจอมปิวเฮาขึ้นแตน เมื่อเฮาตีได้ผู้เขียนผู้ยอมก้านในปางตึกปางซึก เฮาเตได้ด้วยลุมลาหลีหลี อันในเปิ้นห้องว่าเอาแห้งผู้ก้าน แถมแห้งตัวเก่า ในซึกเสือ เตได้มี เครื่องจักรหมาย อันว่าเครื่องหมายอ่องเป้ การตึกซึก แต่ได้ตึกข้าวปอดบอดเฮาซิมได้เตอ่ำได้ปันข้าวยาว แต่ได้หบซิมเอาไลเฮาไลไว้ไว้นั่นจังเป็นพรดี สั่งว่าผู้นำตับซึกได้ เป็นผู้กุ้มกำ กำจัตตะก้นเมือง เป็นผู้แทบตัด ตาวันเมืองเตกัดเย็นฮื้อ เตชุกยุงฮื้ออันว่านั่น อยู่ในมือ ผู้ก้อนตับซึกยาว มาสุงคะอันได้เป็นตอนที่สองค่ะ ก้อยสืบตอนที่สามค่ะมาสุงคะ